สวัสดีครับ ผมบาส Neighborfoot ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา Haul รองเท้าวิ่งในไตรมาสที่ 3 ที่เราได้มาตั้งแต่เดือน กรกฎาสิงหา กันยานะฮะว่า มันมีรองเท้าเข้ามากี่คู่ แต่ต้องบอกว่า ไตรมาสนี้ได้มาค่อนข้างเยอะประมาณ 10 16 คู่16 คู่เท่ากับช่วงไตรมาส EP 1 เลยไตรมาสแรกเนาะ ก็มีรองเท้าหลากหลายแบรนด์มาก เดี๋ยววันนี้จะหยิบเอามาเกือบเกือบครบทุกคู่เลยที่ได้มาในไตรมาสนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาจับ grouping กันให้ดู เราไม่ได้เรียงนะว่าคู่ไหนมาก่อนมาหลังหรืออะไรเงี้ย แต่จะพยายามจับให้มันเป็นหมวดหมู่เดียวกัน แล้วก็ <coughs> มาดูกันว่ามีคู่ไหนน่าสนใจ มาทบทวนย้อนหลังละกันว่า รองเท้าแต่ละคู่มันยังซื้อได้ มันยังผ่านมาไม่กี่เดือนเนาะ แล้วก็ใครก็เล็งๆเหล่านี้อยู่ เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจในช่วงไตรมาสที่ผ่านมากันบ้าง โอเค ไปดูกันเลยครับ หมวดแรกขอเริ่มกันที่รองเท้าซ้อมแล้วกัน รองเท้าซ้อมใช้ได้ในทุกวัน แล้วก็ ตอบโจทย์การวิ่งสำหรับคนเริ่มต้น หรือแม้กระทั่งคนที่วิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อนข้าง ยังใช้งานคู่นี้เป็นคู่ซ้อมสลับกับคู่แข่ง หรือคู่พวกรองเท้าคาร์บอนรองเท้าซิ่งต่างๆนะโอเค ไปที่คู่แรกกันเลย คู่นี้รีวิวออกไปบ่อยมาก แล้วก็หลายครั้งก็มักจะชื่นชมเสมอ นั่นคือนี่ครับ Nike Pegasus 41 รุ่นนี้เป็น Easy On เนอะเป็นแบบผูกสวมได้โดยที่ไม่ต้องใช้เชือกผูก เราบอกหลายครั้งแล้วว่าจริงๆ เราใส่ Pegasus เป็นรองเท้าวิ่งรุ่นแรกเนาะตั้งแต่เราเคยวิ่งมาประมาณ 7-8 ปีเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นอีกครั้งในรอบ 6 ปี เพราะว่าเราใส่ครั้งสุดท้ายคือ Pegasus 35 อันนี้ Pegasus 41 เนาะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ในความรู้สึกเราค่อนข้างก้าวกระโดดจากรุ่น 35 ก็แล้วกัน ถ้ารุ่น 41 มันอาจจะ เพิ่มขึ้นมาไม่มากนัก แต่พอเทียบกับ feeling เดิมที่เราคุ้นเคยมาเป็น 41 คู่นี้เรารู้สึกว่าโฟม React X นะ React X นี่โฟม React X มันค่อนข้างนุ่ม และ firm แล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลย เลยรู้สึกว่า Pegasus 11อ่ะเป็นรองเท้าซ้อมคู่หนึ่งที่ควรจะมีติดบ้านนะ เพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นรองเท้าที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย ใส่เดินก็ได้ วันนั้นผมเอาไปทริปที่ประเทศจีนนะคู่เดียวทั้งวิ่งทั้งเดิน โอ้สบาย แถมมันสวมได้แบบเนี้ย เนี่ย เหยียบไปเข้าไปโดยที่ไม่ต้องผูกนะเราล็อกแค่ครั้งแรกตอนที่ซื้อมานั่นเอง เลยอยากให้รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ้าสมมติว่ามีหมวดรางวัลในปีนี้นะ อาจจะมีคู่นี้ติดอยู่ด้วยนะ เพราะเราค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ ถัดมา ซ้อมอีกคู่หนึ่งเหมือนกัน เราก็เป็น FC ซีรีส์นี้แล้วก็ติดตามมาอยู่เรื่อยๆนะนั่นก็คือUltra Boost ครับUltra Boost เนี่ยแม้ว่านักวิ่งหลายคนอาจจะหยีไปในช่วงหลังๆนะเพราะว่ามันดูเป็นรองเท้า training รองเท้าใส่เดินที่โฟมแน่นๆ แข็งๆอ่ะแต่คู่นี้อันนี้คือ Ultra Boost 5 5X ด้วยนะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของ Ultra Boost ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่ออยากให้มันใช้งานได้วิ่งได้จริงๆอ่ะว่างั้นเถอะ และเราก็ว่าเอาจริงๆนะ feeling มันอ่ะมันยังมีความคล้ายกับรุ่นก่อนๆหน้า Ultra Boost 22 23 Ultra Boost Light อะไรเงี้ยมันมีความ firm ค่อนข้างมาก แต่มันได้ความนุ่มเพิ่มขึ้น มาอีกเยอะเหมือนกันครับ ก็มันอาจจะไปคุ้นเคยกับ รองเท้าวิ่ง Ultra Boost ในยุคแรกๆนะอย่างพวก Ultra Boost 19 ที่เราชอบมากๆเนาะ Ultra Boost 20 อะไรเงี้ย feeling ผมว่าใกล้เคียงกัน อาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนนั้นเป๊ะ แต่ผมว่าน่าจะใช้คำว่า Ultra Boost 5 หรือ 5X คู่เนี้ยมันกลับมาวิ่งได้แล้วครับ จริงๆ คู่นี้ตั้งแต่ได้มาเราก็ทดลองในช่วงนั้นแหละ วิ่งไปสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ค่อยได้กลับมาแตะมันเท่าไหร่นะ แต่คิดว่า น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ใช้งานได้ดีแหละ และสีมันก็ดูเดชมพูเหลืองเนี่ยผมว่ามันสีมันค่อนข้างโอเคนะไม่ได้โดดกันไป แล้วก็ไม่ได้เบาจนนิ่งจนแบบเรียบจนเกินไปขนาดนั้นโอเค ใครที่เล็งรองเท้าซ้อมของ Adidas อยู่ อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะ ลองจาก เป็นอีกคู่หนึ่งนะ แล้วก็ยังมีอีกคู่อื่นๆด้วยอย่างเช่นพวก Boston 12 SL2 หรือ Supernova Rise นะประมาณนั้น คู่นี้ผมว่าน่าจะ firm ที่สุดแหละในผู้ที่พูดมาเมื่อกี้ ถัดมา อีกคู่หนึ่ง ที่เป็นซ้อมเหมือนกัน แล้วก็เอาจริงๆก็ คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าปีก่อนเราให้รางวัลรองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้าทำความเร็วที่เราชอบที่สุดด้วย แต่มาวันนี้ Endorphin Speed 4 ผมว่ามันเปลี่ยนตัวเองไปค่อนข้างเยอะเนาะกลายเป็นว่าเรากลับไปชอบ Endorphin Pro 4 ที่มันพัฒนาออกมาได้ค่อนข้างดีเลย มันออกไปทางนุ่ม แล้วก็ยังคง firm อยู่ทริปจีนล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็เอา Endorphin Pro 4 ไปวิ่ง City Run นะ ซึ่งโอ้โห feel มันดีมากจริงๆว่ะมัน คุ้มค่ากับที่แบบว่ามันพัฒนามาดีมาก ในขณะที่ Endorphin Speed 4 อาจจะพัฒนาไปอีกด้านหนึ่งจากเดิมเนาะจากเดิมมันเป็นรองเท้าที่ firm แล้วก็ตอบสนองดี แต่พอมาเป็น Endorphin Speed 4 เนี่ย ผมว่ามันดิบขึ้นเยอะ มันแบบว่าซิ่งขึ้นเยอะ แต่มันเป็นซิ่งแบบที่พอคุณซิ่งมากขึ้นอ่ะ ความสบายมันก็ลดลงไง อันนี้ก็ต้อง weight กันดูว่า คุณชอบไหมล่ะ แบบว่าถ้าอยากให้มันได้ดิบได้ตอบสนองดี แต่แบบว่าความสบายมันลดลงหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเทียบกันผมชอบตัว Speed 3 มากกว่า แต่ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยผมชอบ Pro 4 มากกว่า Pro 3ก็ลองดูผมว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ใส่ซ้อมทำความเร็วได้ แล้วก็ทรงมันจะคล้ายๆตัว Pro 4 ด้วย ก็คือใส่สลับกันได้เลย ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากขนาดนั้นถือว่าเป็นรองเท้าทำความเร็วแล้วกัน แต่ก็ยังซ้อมอยู่ ส่วนแข่งเนี่ยผมว่าไปใช้ Pro 4 หรือ Elite ดีกว่า อีกคู่นึงอ่ะจะได้จบรองเท้าใส่ซ้อมนะนั่นก็คือ On Cloud Surfer Next นะครับอันนี้ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งที่เราได้ลองของ On นะ On นี่เราก็ลองมาทั้ง Surfer ทั้ง Eclipse High Cloud Monster Hyper อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นต่อจาก Cloud Surfer เป็น Surfer Next Surfer Next มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อย่างแรกก็คือหน้าผ้านะ หน้าผ้าผมว่าเขาซ้อนเขาทำ detail หน้าผ้าใหม่ ถ้าจะสังเกตนะ มันจะมีความ เป็นเหมือนผ้าถักหน่อยๆ แล้วก็มี เคลือบให้มันแข็งๆนะ แล้วก็ ลวดลาย detail รูรอยเชือกต่างๆ รวมถึง การใช้ CloudTec Phase 2 ชั้นนะSurfer เดิมเนี่ย มันค่อนข้างนุ่มและยวบนะ เพราะว่าโฟมมันอะตัวเนี้ยตัวร่องเนี้ยมันกดแล้วมันก็ยุบลงไป แต่ตัวเนี้ยมันก็จะมีความ firm ขึ้นนิดนึง ส่วนตัวเราเอาไปวิ่งเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันยังคง มันไม่ได้ถึงขั้น firm นะ มันมีความจมอยู่แล้วก็มีความตื้ออยู่ เป็นรองเท้าวิ่งทั่วไปได้มีความสบายระดับหนึ่งเลย แต่เพราะว่าแต่การจะเร่งเนี่ยมันอาจจะใช้แรงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพอโฟมที่มันเจาะร่องมากๆเนี่ยมันมีอัตราการกดที่มาก แต่การคืนตัวที่น้อยน้อยกว่า มันก็เลยรู้สึกว่าวิ่งแล้วมันไม่ค่อยไปเท่าไหร่เร่งไม่ค่อยขึ้น แต่กับเดินเนี่ยโหมันสบายสมชื่อ On จริงๆ ผมว่านะ คือรองเท้า On มันใครได้ยินเนี่ยเรานึกถึงความสบายความนุ่มมาก่อน ซึ่งแน่นอนไม่ผิดเลย ทั้ง On ทุกทุกซีรีส์ที่เราพูดมา On Cloud On Cloud Surfer On Cloud Eclipse อะไรเงี้ยมันมีความนุ่มมีความ firm ระดับหนึ่งใส่เดินค่อนข้างโอเค คู่นี้เราก็ใส่เดินเอาไป test รถเอาไปเดินตามที่ต่างๆ ก็ใส่เผลอๆเดินมากกว่าวิ่งด้วยซ้ำอ่ะก็เป็นอีกคู่นึงแล้วกันกับ On Cloud Surfer Next เราว่า ในรองเท้าวิ่งอ่ะที่เราชอบของ On อ่ะมันคือ Cloud Monster Hyper นะ ที่เป็นพื้นโฟมเต็มนะจะเห็นว่าไอ้รองเท้าที่มันตอบสนองดีๆของ On อ่ะ พื้นมันเต็มทุกอัน แต่อันไหนที่มันเจาะเนี่ยผมว่าเอาไปใส่เดินดีกว่าสบายอยู่แล้ว รองเท้า support ครับ รองเท้า support เนี่ยจริงๆก็หลักๆ มันมีอยู่2มันมีอยู่แบรนด์เดียวนี่แหละ แล้วก็เป็น 2 คู่ที่เราทำเพิ่งทำคลิปไปด้วย นั่นก็คือ Saucony ครับ Saucony Triumph 22 แล้วก็ Hurricane 24 2 อันนี้มีคลิปรีวิวแล้วด้วยนะใครอยากดูก็เดี๋ยวไปดูอันคลิปรีวิวเต็มๆไปเลยก็ได้ แต่ 2 รุ่นนี้ก็เป็น support คู่หนึ่งเป็นเท้าปกติ อีกคู่เป็นเท้าล้มเนาะก็ใครที่ต้องการรองเท้า support สำหรับ คนน้ำหนักตัวเยอะๆ หรือบาดเจ็บหรือไม่ได้วิ่งเร็วมากอะไรเงี้ยผมว่ารองเท้า support แบบนี้แหละมันคือสิ่งที่ดีสำหรับเรา แล้วก็เป็นมิตรไม่ฝืนร่างกายด้วย ถือว่าเป็นวันพักของนักวิ่งที่อยากได้ recovery เบาๆ easy เบาๆ วิ่งช้าๆ วิ่งคุยกับเพื่อน support นุ่มสบาย หรือสาวๆท่านไหนที่อยากได้firm ๆ นุ่มๆ อะไรเงี้ยสองคู่นี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ แล้วก็มีสีให้เลือกหลากหลายด้วยนะของ Saucony แถมราคาค่อนข้างโอเคแบบต่ำต่ำ6,000อ่ะ 5,000 กลางๆ แล้วถ้าลดก็แบบ 4,000อะไรเงี้ย ผมว่าใครที่เล็งอยู่ถ้านุ่มชอบนุ่มมากๆ ไป Triumph 22 ครับ แต่ถ้าชอบ firm หน่อย มีความ firm มีความแน่นนิดนึง แล้วก็ตอบสนองดีๆ ก็มาที่ Hurricane 24 ได้ 2 คู่นี้ไปดูกันครับ ผมว่าโฟมปีนี้ของ Saucony ปรับมาดีมากๆ ตั้งแต่ Rise 17 Endorphin Pro 4 เนี่ย 2 คู่นี้ก็ด้วยกัน ได้ Power Run ตัวใหม่ มาอีกซีรีส์หนึ่งซีรีส์นี้ขอเป็นซีรีส์ทำความเร็วรองเท้าแข่งแล้วกัน จะบอกว่าเป็นรองเท้าแข่งซะทีเดียวก็ไม่เชิง เพราะว่าบางคู่มันก็ยังเป็นรองเท้าซ้อมอยู่แหละ แต่เอามามัดรวมกันเลยแล้วกันอ่ะนี่ฮะสองนี้ก่อน เริ่มต้นที่สองนี้ Super Trainer ของไตรมาสนี้ อ่ะมันคือ Mach X 2 กับ New Balance SC Trainer V3 ครับ คู่นี้จริงๆเราก็จริงๆยังไม่ได้ทำคลิปเปรียบเทียบ Super Trainer เพราะเห็นหลายคนทำไปแล้วนะแต่ก็มันในตลาดเนี่ย Super Trainer มันเคยมาแรงอยู่ช่วงหนึ่งคิดว่าช่วงนี้ก็ยังโอเคอยู่แต่ก็แผ่วๆไปบ้าง ก็จะมี Mach X 2 Super Trainer SC Trainer SC Trainer V3 เนาะแล้วก็Superblast 2รวมถึงอาจจะเป็น Cloud Monster Hyper อ่ะด้วยก็ได้ ซึ่ง Super Trainer ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันคือรองเท้าที่ใช้โฟมหนาๆอย่างเงี้ยเต็มๆนะเพื่อการซ้อมระยะไกลตอบสนองได้ดีกว่า Daily Trainer ทั่วๆไปบางรุ่นอาจจะใส่แผ่นมาให้แบบนี้เป็นแผ่นจะ Pebax จะคาร์บอนจะไนลอนอะไรก็ตามแล้วแต่เลย ซึ่งไอตัว SC Trainer เนี่ยเขามีแผ่นนะตัวมามีแผ่นเป็นคาร์บอน ส่วน Mach X2 เนี่ยเป็น Pebax นะสีฟ้าๆนี้ก็เอาจริงๆมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นหรอก แต่หมายถึงว่ามันก็จะมีcharacter บางอย่าง อย่าง Mach X2 เนี่ยผมชอบในแง่ที่ว่าถ้าใครจำ Mach X เดิมได้มันจะค่อนข้างเป็นรองเท้าที่safe safe ตัวเองหน่อยนะโฟมโฟมนุ่มๆ firm ๆ แล้วก็ทรงค่อนข้างสบายกว้าง แต่ Mach X2 เนี่ยรองเท้าดูทรงมันเรียวมาก ดูข้างล่างดูพื้นก็ได้อะผมว่าเป็นทรงที่เรียวรองจากRocket S2 เลย เออ คือลองอันตัวข้างล่างพื้นมันอาจจะดูกว้างๆนะ แต่ตัวหน้าผ้าหน่อยดิมันเรียวมากนะมันเป็นรองเท้าแบบ racing อ่ะ ทรงก็ racing จะออกแนวเรียวๆยาวๆ เอองั้นใครใส่ก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะ แล้วก็ชอบเชือกมาก ดูเชือก ซึ่งใครที่ไม่ชอบ HOKA Zero X1 เนี่ยเขามีให้เปลี่ยนแล้วนะ เป็นเชือกแบบนี้เลย เชือกแบบนี้โคตรดีผมว่ามันล็อกดีแล้วก็มันดูแบบดูดีอ่ะ ดูแบบมีความเก่าๆโอสคูลนิดนึงนะ เออ แล้วก็อ่ะอันนี้มันก็จะออกแนว racing อ่ะตอบสนองดีหน่อย firm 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 พุ่งๆหน่อย กิ้งกิ้งไหลๆนิดนึง ส่วนคู่นี้ SC Trainer V3 ผมว่ามันออกไปทาง firm firm support เหมาะสำหรับ long run นิ่งๆ ยาวๆอะไรเงี้ย ค่อนข้างก็โอเคอยู่แหละ ถึงไม่ต้องปรูดปาดมากขนาดนั้น เน้นความนิ่งมากกว่าสำหรับตัว SC Trainer นะ ก็อ่ะประมาณนี้ 2 คู่นี้ แต่คู่ที่ซิ่งจริงๆ มันคือ 3 คู่นี้ฮะ3คู่นี้ นี่ 3 คู่นี้เป็นรองเท้าซิ่งของ 2 ค่ายนะอ่ะเอาค่ายนี้ให้จบก่อน เมื่อกี้เราพูดถึง SC Trainer ไป มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ตามมาพร้อมๆกันเลย ได้มาพร้อมกันก็คือ SC Pacer V2 เป็นรองเท้าคาร์บอนระยะสั้น 10 โลประมาณนั้น อ่ะเพราะว่า มันเหมือนคู่นี้เลย แต่เป็นคู่นี้ที่ ย่อขนาดลงให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันเบาขึ้นบางขึ้น เรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันเบาขึ้นบางขึ้น เหมาะกับการวิ่งระยะสั้นมากกว่า อันนี้ก็จะไป full ไป half ก็ตามอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบ 5 โล 10 โล 21 โลอาจจะพอได้ เอาจริงไหมมันจะดูบางนะ แต่พอวิ่งจริงแล้วอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกบางขนาดนั้นมันก็เหมือนรองเท้าแบบพวก Daily Trainer ทั่วไปที่มีคาร์บอน แล้วก็ใส่ค่อนข้างโอเคเลย น้ำหนักก็ เหมือนจะเบาแต่ก็ไม่ได้เบาขนาดนั้น เออคิดว่าจะแบบ 200 ต้นๆแต่นี้มันก็ประมาณ 220 อะไรเงี้ย อ่ะราคาเท่ากันเลย 2 คู่นี้ 8,900 ในขณะที่ SC Pacer เอ้ย SC Elite V4 ผมว่าน่าจะเป็นคู่ที่ผมชอบที่สุดของตระกูล Fuel Cell ละทั้งหมดเนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวของ New Balance ไปแล้วด้วยนะที่ไปวิ่งสนามหลวงกัน ก็เลือกรุ่นนี้แหละ SC Elite V4 ว่าเป็นรองเท้าที่ตอบสนองได้ดีนุ่มเด้ง กดแล้วตอบสนองได้ คืนส่งแรงคืนทันที ถึงแม้ว่าผมยังจะชอบ feeling ความสมดุลใน SC Elite V3 มากกว่านะ แต่ถ้าเทียบกันซีรีส์เนี้ย Elite V4 ก็ยังคงทำได้ดีที่สุดเทียบกับทุกรุ่นที่ผ่านมา เออ อ่ะแต่ไม่พูดถึงรุ่นนี้ไม่ได้ครับ รุ่นนี้ก็คือ Asics Meta Speed รุ่นนี้เป็น Sky Paris นะก็ถือว่าเป็น Meta Speed ซีรีส์ที่ 3 แล้วที่ได้มาถึงตรงนี้ หลายคู่เนี่ยถ้าสังเกตนะ V อะไรอะไรที่เปลี่ยนแปลงครั้งที่3อ่ะถือว่าดีที่สุดแล้ว Adios Pro 3 Rebellion Pro 3 ที่เพิ่งรีวิวไปนะ Meta Speed Sky Paris ซึ่งเป็น Meta Speed 3 เออ มีอะไรอีกอะ Alpha Fly 3 อะไรเงี้ย ไม่นับ Vaporfly 3 นะอะไรที่มันลงท้ายด้วย 3 เนี่ยมันถือว่ามันพัฒนาแก้มือมาแล้ว 2 ครั้งอะครั้งที่ 3 มันต้องดีกว่าแน่นอน เออ ซึ่ง Meta Speed Sky Paris ผมชอบมาก ๆ เป็นรองเท้าคาร์บอนที่ถือว่าในครึ่งปีหลัง ผมว่าผมน่าจะชอบ feeling ประมาณนี้ที่สุดแล้ว จุดเด่นของมันเลยคือความเบาครับ ความเบามากๆมันน่าจะเป็นรองเท้าที่เราจับต้องได้นะ ราคาแบบเอาง่ายๆแบบไม่เกินหมื่นอะแต่ น้ำหนักเบาที่สุดแหละ ถ้าไม่นับรองเท้าจีนนะรองเท้าจีนมันจะสุดโต่งเลยเนี่ยอันเนี้ย ผมน้ำหนักผมชั่งได้ประมาณ 180 กรัม ต่ำกว่าที่ตัวเลขแบบ 185 อีกนะที่เขาเคลม ซึ่งพอใส่แล้วมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันเบา หน้าผ้ามันก็ดูแบบดูหน้าผ้ามันเหมือนเป็นผ้ากระสอบที่มันบางมากๆอ่ะ และระบายอากาศดีมาก ใส่แบบเคยใส่แล้วตอนที่มันลมมันพัดเท้าแล้วมันรู้สึก feeling ลมมันผ่านรูเข้าไปแบบ มันเบาเพราะหน้าผ้าแล้วก็โฟมจริงๆอ่ะมันเหมือนจะนุ่มแต่มันก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้น มันค่อนข้าง firm แล้วก็กดกดแล้วพอมัน firm มากๆมันก็ไปเลย อาจจะมีความปิ้นเล็กๆ ตรงที่ว่าพื้นมันเรียวนะมันเรียวจะเรียวจัดๆเลยดูในช่วงเนี้ย เรียวมาก ก็เลยคิดว่าใครที่ลองหารองเท้าคาร์บอน แล้วชอบเบาๆรองเท้าเบาๆอ่ะผมว่า Metaspeed Paris เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังแข็งไปสำหรับบางคน แต่ว่าเรื่องความเบานี้ต้องยกให้เขาเลย แล้วก็อันนี้มันก็เป็นสีสีที่ออกมาผมจำไม่ได้1หรือ2สีสีแดงคู่หนึ่งสีนี้คู่หนึ่งมา แต่เดี๋ยวมันล่าสุดผมลงไปเป็นสีน้ำเงินนะสีฟ้า อันนั้นก็อาจจะตามมาด้วย ก่อนที่จะมี Metaspeed 4 ที่เขากำลังทดสอบกันอยู่ในปีหน้านะ ก็รอไปว่ากันต่อว่าเขาจะพัฒนาเป็นทางไหน จากที่ดูมันเหมือนจะปรับเล็กๆน้อยๆเรื่ององศาคาร์บอน แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาไปว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ยรองเท้าวิ่งผมมีประมาณนี้ เดี๋ยวมันยังไม่หมดมันยังมีรองเท้าเที่ยวที่เราได้และซื้อมาด้วยไปดูต่อฮะซีรีส์สุดท้ายแล้วกันก็คือรองเท้าใส่เที่ยว จริงๆ รองเท้าใส่เที่ยวเนี่ยเราก็มีทำคลิปแยกไว้แล้วเนาะเป็นรวมรองเท้าเที่ยวทั้งหมดเลยที่เราซื้อมาได้มาต่างๆ ในคลิปหนึ่งล่าสุด แต่วันนี้ก็เรียกว่ามา recap ให้ฟังแล้วกันว่ามีรุ่นไหนบ้าง ซึ่งทุกคู่ก็จะมาจากคลิปนั่นแหละหลายๆนั้นบอกงั้นจะไปไวๆนะอ่ะอันแรกไปนี่เลยครับ Saucony Pro Grid Omni 9 อันนี้ก็ได้มาจาก Saucony Thailand นะก็ขอบคุณมาด้วยครับ เป็นรองเท้าใส่เที่ยวคู่เล็กคู่ที่ 2 แต่เรารู้สึกว่าคู่นี้เป็นรองเท้าใส่เที่ยวของ Saucony ที่โอเคมากๆเลย คือหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า Saucony Original เนี่ยที่เป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์เนี่ยทำ collab ออกมาเยอะเนาะแต่คู่นี้เป็นรองเท้าธรรมดานะที่หน้าตาเรียบสวยเหมือน collab เลย แต่แบบว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความสบายครับ ความสบายของ Pro Grid Omni 9เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้สบายแบบในความนุ่มเนาะมันเป็นความสบายแบบแข็งอะที่เราเคยคัดจัดอันดับไปเนาะ แข็งที่นี้คือมันทำให้เวลาเราใส่เดินไปนานๆเนี่ยโฟมมันอะไม่ยุบไม่จม พอมันไม่จมอะมันก็ทำให้ไม่เมื่อย มันเลยสบายแบบแข็งๆยังไงไม่รู้อะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอสีมันเรียบเนี่ยมันทำให้เราแต่งตัวง่ายขึ้นสนุกขึ้นด้วย อ่ะไปต่อไวๆอีกคู่หนึ่งก็คือ Asics GT 2160 นั่นเอง หลังๆเนี่ยเราใส่ GT 260 มากกว่าซีรีส์อื่นๆของ Asics ด้วยซ้ำไอตัว 1130 นี้เราปลดระวางละ แล้วก็มันจะมีตัวท็อปกว่านี้ก็คือพวกKayano เนาะอันนั้นก็จะได้ความ support มากขึ้น แต่อันเนี้ยเราว่ามันเป็นรองเท้าที่สบายๆ อยู่กลางๆ แล้วก็มีการ support ระดับหนึ่งแล้วก็ สองคู่นี้จะดีอย่างหนึ่งมัน feeling มันต่างกัน อย่างอันนี้เป็น 2160 X above the cloud นะก็จะมีความ firm อยู่ ส่วนนี้เป็น X กับCarnival จะมีความนุ่มมากขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันนุ่มทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ปินเขา ปรับต้องการสูตรโฟมที่มันนุ่มขึ้นหรือเปล่า หรือเพิ่ม soft ให้มันหนาขึ้นนะ แต่ทั้งสองคู่นี้ก็คือจริงๆมันอยู่ระดับกลางๆ ใส่สบายทั้งสองอัน อยู่ที่ว่าชอบแข็งกว่าปกติไปรุ่นธรรมดา แต่ถ้าชอบนุ่มกว่านิดนึงอ่ะลองมารุ่น Carnival ดู ทั้งสองรุ่นอ่ะผมเห็นว่ามันมี resale อยู่ ซึ่งเป็น resale ที่ต่ำกว่าราคาป้ายนะ คู่นี้ผมเห็น 4,000 ปลายๆ อันนี้อยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ลองดูใครใครที่เล็งๆรองเท้าใส่เดินของ Asics อยู่ ผมว่า GT 260 เป็นรุ่นหนึ่งที่โอเคมันอาจจะออกมานานสักพักนึงแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีcollab สวยๆ ออกมาให้เห็นไม่แพ้กับ Kayano 14 หรือ 1130 เลย ไปลองดูได้นะ อ่ะ อีกรุ่นหนึ่ง ในคลิปรวมรองเท้าใส่เที่ยวอาจจะไม่ได้พูดถึงนะ แต่เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีทำคลิปไว้เหมือนกัน นั่นคือ Under Armour Slip Speed Mega นะ คู่นี้เป็นเขาบอกว่าเป็นรองเท้าวิ่งนะ แต่ผมแนะนำให้เอามาใส่เดินอย่าวิ่ง เพราะว่ามันสบายจัดๆเลย คู่ที่ทำคลิปเทียบกับไอ้นี่ไปแล้ว Pegasus 41 รองเท้าวิ่งที่ทำได้มากกว่าวิ่งนะ อันนี้มันสวมได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือ อันนี้ล้ำกว่าครับ สวมได้นะ แบบปกติ หรือจะใส่เป็นแบบ saddle รองเท้าแตะ แบบนี้เลย เนี่ย กดเข้าไป เหยียบเข้าไป แล้วก็สวมทับโดยที่ไม่ต้องให้มันรัดส้น ก็สบายอีกแบบหนึ่งเป็นรองเท้า แตะสไตล์มิวแบบว่าทรงพองๆป่องๆนะอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมาพร้อมกับ เทคโนโลยี BOA ด้วยนะที่ใช้รัดเชือกแบบหมุน ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่แปลกดีแล้วก็ใส่สบายกว่าที่คิดแถมยังเรืองแสงได้ด้วย โชคร้ายตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันนะ อาจจะไม่เห็นว่ามันเรืองแสงได้ยังไง แต่ว่าไปดูในคลิปมีรีวิวละเอียดของคู่นี้ไว้ แล้วก็ป้ายยาหนักๆมันค่อนข้างโอเคและสบายกว่าที่คิด แล้วมีสีให้เลือกเยอะด้วยทั้งขาวทั้งดำเทาต่างๆ ไปลองดูครับ อ่ะ จะบอกว่าหมดแล้วแต่ยังไม่หมดมีไอเทมลับที่เราซื้อมาในช่วงไตรมาสนี้ด้วย เดี๋ยวเอามาให้ดู ทิ้งท้ายสั้นๆ จริงๆจะบอกว่ารองเท้าอ่ะมันจะมีอีกคู่หนึ่งแต่มันได้มาช่วงต้น ตุลาแต่ขอยกมาพูดรอบนี้แล้วกันจะได้จบๆไป นั่นคือคู่นี้ครับ Puma Speedcat คู่นี้ก็ได้มาช่วงที่เขา restock ล่าสุดเนาะในช่วงประมาณวันที่ 10 ตุลามั้ง ก็เลยอ่ะไหนๆคลิปนี้อัดไว้แล้วเอามาพูดทีเดียวแล้วกัน Speedcat เนี่ยไม่ต้องพูดถึงความ hype นะ จริงๆ มันเป็นรองเท้าในยุค 2000 ที่เคยออกมาหลายคนน่าจะเคยใส่แล้วแหละ ผมไม่ทันรุ่นนั้น ผมไปทัน Suede ผมไปชอบ Suede มากกว่าแต่ Speedcat เนี่ยมันจะโดดเด่นตรงที่ความแฟลตของพื้นเนาะเนี่ยที่มันลากยาวมาถึงส้นเลย มันเป็นรองเท้าracing แล้วกัน racing shoe เหมือนเป็นรองเท้าไม่ racing ที่นี้ไม่คือไม่ใช่ใส่วิ่งนะ แต่เป็นรองเท้าแข่งรถทำสไตล์รองเท้าแข่งรถ ถ้าใครดู F1 Formula 1 หรือแข่งรถต่างๆเนี่ย Puma จะเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำรองเท้าสำหรับนักแข่งนะ อย่างผมดู F1 ผมชอบ Max Verstappen นะของทีม Red Bull Racing ก็เขาก็ใส่ Puma นี่แหละไม่ใช่รุ่นนี้นะ จะเป็นรุ่นที่ท็อปออกแบบมามากกว่านี้จะหุ้มข้อด้วย จะเห็นว่านักแข่งรถใส่ Puma เยอะ และเราในฐานะที่เป็นคนรีวิวรถเนาะเราเองก็มี passion ส่วนตัวที่อยากได้รองเท้า ใส่ขับรถทำไมต้องมีรองเท้าใส่ขับรถ ผมจะบอกอย่างหนึ่งเวลาใครถ้าใครเคยขับรถ ถ้าใครขับรถจะเห็นพบปัญหาหนึ่งเวลาเราใส่รองเท้า sneaker มันจะเลอะส้นครับ เพราะว่าเราต้องตั้งเท้าไว้อย่างนี้นะเหยียบแป้นคันเร่งเพื่อกดไปกดไป ไอ้ตรงเนี้ยที่วางพักวางเนี้ยมันมักจะเลอะเสมอ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมผมก็เลยเวลาผมไป test รถอะผมจะหารองเท้าที่มันส้นตรงเนี้ย สูงๆหน่อย เพื่อจะทำให้ส้นมันไม่เลอะเนาะ และคู่เนี้ยมันตอบโจทย์เรามากเพราะว่าเนี่ยดูดิส้นมันขึ้นมาถึงนี่เพื่อให้เราสามารถวางตำแหน่งเท้าอย่างนี้เนาะในการเหยียบแป้นคันเร่งเนาะแป้น pedal ต่างๆเนี่ย ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลแถมมันยังช่วยกันลื่นด้วยนะไอตัวยางตรงเนี้ย ผมก็เลยพอตั้งแต่มันออกมา ผมตามหานานมาก กว่าจะได้มา พอได้มาก็เลยเอาไปจีนด้วยเลย ใครที่เห็นผมไปจีนก็จะเห็นว่าผมอะคู่นี้คู่กับแพ็คคู่กับ Endorphin Pro 4 นะใส่ test รถทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเห็นคู่นี้ใส่ test รถบ่อยมากขึ้น เพราะว่าอย่างแน่นอนมันออกแบบมาเพื่อ test รถก็จะเอาไว้ใส่ test รถนั่นแหละ รวมถึงแฟชั่นด้วยก็ตาม เรื่องการใส่เดี๋ยวคิดว่าจะมีรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่า feeling เป็นยังไงนะผมใส่มา 7 วัน รู้แล้วว่า feeling เป็นยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้มาป้ายยาก่อน อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึง จริงๆไปที่จีนมาล่าสุดก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไร แต่แบบว่า ไปเจอร้านหนึ่งที่เป็น FC อยู่แล้ว แล้วก็จริงๆมันเป็น ไม่ใช่ของจีนนะ เป็นของต่างประเทศของประเทศแคนาดา นั่นคือแบรนด์นี้ครับ Arc'teryx แน่ใจเห็นไหมนะ Arc'teryx นะ มันอาจจะอ่านยากอ่านยากนิดหนึ่ง เป็นแบรนด์ของแคนาดา แล้วก็เขาทำสินค้า outdoor มาด้วยแบบเหมือนคล้ายๆ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนึกประมาณ North Face นะ แต่ราคาเนี่ยมันสูงมาก สูงกว่า North Face ประมาณเท่าหนึ่งอ่ะ คือพวกแจ็คเก็ตกันลมกันหนาวเนี่ยพบที่คนหลายคนชอบใส่นะ North Face อยู่ประมาณหมื่นกว่าใช่ไหม Arc'teryx อยู่30,000จุก แต่วันที่ผมไปได้มาผมไปได้มาอันนี้มาครับ มันคือ นี่เขาใส่มาเป็นแพ็กเกจ ดีแล้วนะ นี่มีถุง ให้ดูดีมาก มันคือหมวกนั่นเอง หมวกไหมพรม จะให้ดูหน้าตามัน นี่ เห็นไหม เป็นรูป คือ สัญลักษณ์ของ Arc'teryx เนี่ย มันจะเป็นรูปเหมือน ผมไม่แน่ใจว่ามันตัวอะไร มันน่าจะเป็นกิ้งก่ามั้ง กิ้งก่าแห้งอ่ะ เหมือนเวลาเราไปเดินตามสถานที่ธรรมชาติอ่ะ เราจะเจอพวกซากสัตว์กัน เป็นแบบกระดูกอ่ะ แล้วอ่ะ แห้งแล้วอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้น อันนี้มันเป็นแบบ beanie แบบว่า roll cap มั้ง ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูป้ายก่อน เป็น Bird Head Talk นั่นแหละ ก็ประมาณ มันเป็นแบบ beanie แบบครึ่งใบอ่ะ มันไม่ใช่เต็มใบแบบถ้าใครเคยใส่ beanie มันก็จะแบบมีแบบพับขึ้นมาเนี่ยพอยาวๆ แต่อันนี้มันเป็นแบบครึ่งใบ คือสวมปุ๊บก็จะได้ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ชึบ แล้วเซ็ตผมมาด้วยนะ เนี่ย มันจะเป็นสไตล์เนี้ย แบบนี้นะ คือที่ชอบแบรนด์นี้ล่าสุดเราไปเดินป่ามานะ ใครจำได้ เราไปโบลาเว่นที่ประเทศลาวมา แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีว่ะ เดินป่าครั้งแรก เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรทำเลยไปหาอะไรกิจกรรมทำเนาะ แล้วก็ item อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยมันคือหมวกเว้ย เพราะว่าแม่งหนาว มันหนาวมากบนดอยอ่ะ แล้วแบบว่าไม่ใช่แค่เดินป่านะ เวลาไปต่างประเทศแล้วเจออากาศหนาวๆแบบ10ต้นๆ แล้วมีลมหรืออะไรเงี้ย item ที่ขาดไม่ได้เลยคือหมวกครับ หมวก beanie อย่างนี้แหละ ที่มันสร้างความอบอุ่นให้กับศีรษะเราเนาะ ผมอ่ะจริงๆก็มีหมวกไหมพรมใบหนึ่งแต่มันเป็นซื้อมาจากญี่ปุ่นในเซเว่นอะไรเงี้ย คือมันช่วยได้มากกับถุงมือ เนี่ย ตอนแรกอยากได้ถุงมือแต่ถุงมือเขามีแบบว่าเป็นแบบพดนิ้วโผล่อะผมว่ามันไม่ช่วยอยากได้ถุงมือไหมพรมมันเขาไม่มีเนาะ ก็เลยแบบว่าซื้อไอ้ตัวนี้มา แล้วก็ มันก็เป็น item ที่เหมือนจะดูแฟชั่นนะ แต่มันโคตรฟังก์ชันเลย เป็นแบบว่ามันอุ่น แล้วก็มันทำให้หัวเราแบบสบายอ่ะ ไม่เย็นไม่หนาวเกินไป จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือพวกปลอกคอนะ ป้องกันแบบหรือผ้าไหมพรมต่างๆ ผ้าพันคออะไรเงี้ย ช่วยได้ดีเวลาเราเจออากาศหนาวๆ ซึ่งทั้งที่ผมไปเดินป่าแล้วก็ที่ไป จีนมาเนี่ย หมวกไหมพรมช่วยได้จริงๆ เราก็รู้สึกว่าซื้อไอ้ตัว beanie แบบนี้มาเนี่ยแหละ ได้ใช้แน่นอนเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็จริงๆราคาเนี่ย โอเคมันก็ตามสไตล์แบรนด์นะ อันเนี้ยมันประมาณ 450 หยวน 450 หยวน ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 2,000 แต่ ลองเห็นละในเพจลับพีหรือเพจต่างประเทศเนี่ย ราคามันแรงกว่านั้น ราคามันอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆ 2,800 2,500 อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้พอ 2,000 เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันถูกกว่าเกือบพันเลยนะ เลยซื้อมาแล้วกัน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบอยู่แล้วสำหรับ Arc'teryx นะ ยังไงก็ ก็ถ้าใครชอบ Arc'teryx เหมือนกัน ลองมาดูนะครับ ที่ประเทศจีนผมว่าราคามันถูกกว่าตลาดนิดนึง ถูกกว่าญี่ปุ่น ถูกกว่าพวกฝั่งยุโรปค่อนข้างเยอะ โดยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ลองไปดู แล้วก็มันมีอยู่ตามเมืองต่างๆ อย่างผมไปที่นานจิง นานจิงมีอยู่ 3-4 แห่งเลยในเมืองกลางเมืองเลย ก็ลองไปดูได้ แล้วก็ พวกปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยมี ใครที่เป็นแฟนแบบพวกแบรนด์ outdoor อย่างพวก Gamishi North Face Columbia หรืออะไรประมาณนั้นอะ Arc'teryx ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจครับ ลองไปดู โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไว้ haul รอบหน้ามีอะไรน่าสนใจก็นอกเหนือจากรองเท้านะจะได้แก้เบื่อไปวันนี้มีหมวกให้ดูแล้ว จะมารีวิวให้ดูอีก อาจจะมีเสื้อผ้ามีกางเกงมีกระเป๋าอะไรเงี้ย โอเค จะได้ขยายจักรวาลป้ายยาไปได้มากขึ้นเนาะยังไงวันนี้ผมบาส Neighborfoot ลาไปก่อนละกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกันปลายหน้าปลายปีไตรมาสที่ 4 ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ยังไงก็ฝากติดตาม Neighborfoot กันด้วย ถ้าใครชอบเราติดตามเราอยู่เสมอ คลิปแบบไหน คอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วย จริงๆ ปีนี้ก็เกินเป้าแล้วแหละ เราได้ถึง1,000 sub ที่เราตั้งใจทำมาในต้นปี ปีหน้าขอตั้งใจให้ได้10,000 sub ยังไงช่วยๆกันนิดนึง ใครที่เป็นแฟนนะ ใครที่ชอบรองเท้า มีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้ ทั้งทางเพจ ทาง IG หรือทางเว็บไซต์ของ Neighborfoot ยังไงผมบาสฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากดูคลิปไหน รีวิวอะไร พิมพ์บอกไว้ เดี๋ยวจัดให้ โอเค บ๊ายบาย